สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันพฤหัสที่ ห้า ธันวาคมนะคะ จัดส่งให้พรุ่งนี้นะวันศุกร์ที่ หก ธันวาคมนะคะ วันนี้พี่ไปรษณีย์ไทยปิดนะคะ วัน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 พ่อเนาะนะคะ แล้วก็จัดส่งเป็นวันศุกร์ของจะถึงลูกค้าประมาณวันเสาร์อาทิตย์ ลูกค้าทางภาคใต้จะถึงประมาณวันจันทร์นะคะ ส่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์จ้ะ แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้น อัดความชุ่มชื้นให้เต็มที่นะคะ จัดส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลย ไม่ร้างรากไม่ห่อตุ้มนะคะ น้องไม้รับไปแล้วพักไว้สักหนึ่งคืน ฟื้นตัวได้ง่าย ฟื้นตัวได้ไวนะคะ อ่า คลิปที่เห็นอยู่นี้เป็นไม้จัดเซตจ้ะ วันนี้ให้อยู่ที่คัดมา สิบห้า เซตนะ คุ้มทุกเซต แล้วแต่ดุลพินิจ ลูกค้าก็เลือกเลือกดูดูเอาเนาะ จะมีไม้กระถางห้านิ้ว หกนิ้วอ่ะ หนึ่งต้น กระถางสี่นิ้วที่มันล้นล้นสี่มากๆแล้วอีกสามต้น กระถางสี่นิ้วนี่ไปอัพขึ้นหกได้เลย ขึ้นแปดได้เลยในบางต้นนะคะ วันนี้พิเศษให้อยู่ที่เซตละ สองร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรี มีปลายทาง ปลายทางก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ก็ราคาเดียวกัน ยังไม่พอแถมสตาร์เกิลจีให้ชุดละหนึ่งซอง บ้านละหนึ่งซอง แถมสตาร์เกิลจีให้บ้านละหนึ่งซองอะนะคะ ชุดละหนึ่งซองนั่นแหละนะคะ หนึ่งเซตก็หนึ่งซอง สองเซตก็สองซองอะ ใครรับสองเซตเอาไปสองซองนะคะ แถมสตาร์เกิลจีให้เฉพาะสตาร์เกิลจีก็สี่สิบห้าบาทแล้วนะลูกค้า สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่าส่งก็ไม่เสีย ปกติค่าส่งหมดเนี่ยก็ห้าสิบหกสิบแล้วลูกค้านะคะ คุ้มทุกเซตนะคะนะคะ เลือกเลือกได้เลย เอาเซตไหน สำรองเซตในใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ เผื่อเซตที่เราต้องการไปหมดแล้วนะคะ จะได้มีเซตอื่นสำรองโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปดูภายหลังนะคะ คุ้มทุกเซตแต่ละจ้าลูกค้านะคะ ต้นสี่นิ้วก็เอาไปขึ้นกระถางหกได้นะคะ อ่า ถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ ใบกัมปูมีนะสั่งสั่งได้นะ ตอนนี้ยังมีอยู่ แต่ถ้าล็อตนี้หมด ล็อตช่วงล็อตนี้หมดมันจะได้อีกทีเป็น เป็นน่าจะสัปดาห์หน้าเลยนะคะ ใบกัมปูหนึ่งกล่องบรรจุห้ากิโลโอนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ปลายทางรับสิบกิโลอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ใบกัมปูของแม่ค้าผุดำธรรมชาติไม่ผสมแกบไม่ผสมขุยมะพร้าวพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ รับไปแล้วก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องตากหรือหมักเพิ่ม จะใช้เมื่อไหร่ค่อยกรีดออกมาใช้ลูกค้าแม่ค้าแพ็คเป็นถุงละหนึ่งโลให้ รับไปแล้วเอาเก็บไว้อย่างนั้นแหละได้เลย ราไม่ขึ้น เพราะมันหมักจนได้ที่แล้วมันไม่เกิดเชื้อราแล้วนะคะ จะใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยกรีดออกมา เพราะว่าถ้าเราแกะแล้วทิ้งไว้อะ แกะใส่กระมังทิ้งไว้ก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยความชื้นอะมันจะระเหยไปหมดนะคะ เวลาใช้มันก็จะเป็นลักษณะที่ใบแห้งหน่อย พอมันแห้งหน่อยทีเนี้ย เวลาจะใช้ลูกค้าต้องแช่ให้ดินอิ่มน้ำนะ เวลาขึ้นกระถางเสร็จปุ๊บนะคะ เอากะละมังใส่น้ำที่มันจะท่วม ท่วมเกือบถึงขอบกระถางที่เราอัพอะจะกระถางแปดนิ้วหกนิ้วหรือสิบนิ้วก็ได้ ต้องเอากะละมังสูงๆที่มันจะใส่น้ำให้ได้เกือบท่วมกระถาง แต่ไม่ท่วมนะ ปิ่มขอบกระถาง แช่ไว้เลย สิบยี่สิบ นาทีเพื่อให้ดินมันอิ่มน้ำนะคะ แล้วจึงค่อยยกออกไปวางตามนอกตู้สถานที่ต่างๆที่มีจานรองเอาไว้นะคะ เอาไว้รดน้ำเช้าเย็นได้ เพราะถ้าเราไม่ได้แช่ไว้อะความชื้นมันไม่ถึงลูกค้า เพราะว่าลูกค้าแกะแล้วมันผึ่งไว้ข้างนอกอะ ความชื้นมันหายหมดนะคะ ถ้าเราแค่ใส่กระถางและแค่เอาบัวรดน้ำอย่างนั้นนะมันไม่อุ้ม มันไม่อุ้มความชื้น เพราะน้ำมันก็จะไหลออกดินมันยังไม่ทันได้ดูด เขาเรียกว่าดินมันยังไม่ทันได้อิ่มน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครกรีดไว้ใส่กระมังไว้แล้วใช้ไม่หมดก็ทำตามวิธีที่แม่ค้าบอกนะคะดินมันจะอิ่มน้ำความชื้นมันจะอุ้มอยู่อย่างนั้นตลอดเลย แล้วเราก็รดน้ำเป็นประจำปกติสำหรับนอกตู้นะคะ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งแล้วนะ ใบกัมปูอ่ะห้ากิโลโอนหนึ่งร้อยสามสิบ ปลายทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต่อห้ากิโล แล้วก็ปลายทางสิบกิโลอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ แล้วก็มีตัวยานะคะ ขายนะสตาร์เกิลจีอันนี้ซองละสี่สิบห้าบาท ถ้าใครจะซื้อคู่ไปกับใบกัมปูก็ได้ หรือจะซื้อเพิ่มไปกับบอนสีก็ได้ แต่อันนี้ในเซตพวกนี้เฉพาะคลิปนี้วันนี้นะแม่ค้าแถมให้เซตละหนึ่งซองนะคะ ใครจะรับเพิ่มก็ซื้อเพิ่มแจ้งได้ อันนี้ซองละสี่สิบห้าบาท แล้วก็จะมี อ๋อลืมบอกสรรพคุณสตาร์เกิลจีเนี่ยเป็นตัวกำจัดเพลี้ยมดแมลงต่างๆที่ชอบมาก่อกวนวุ่นวายรบกวนในดินนะคะ รวมถึงไรแดงนะคะที่ชอบขึ้นตามโคนกกโคนต้นนะคะ เราเอาน้ำลูดๆล้างๆออกมาให้มันอยู่ที่ดิน แล้วก็เอาตัวนี้โรยเอาไว้ได้เลย รับรองหายหมดหายเกลี้ยงแน่นอนนะคะ นี่สตาร์เกิลจีสี่สิบห้าบาท แล้วก็จะมีเป็นยากันเชื้อราอันนี้ไหมคะ จะแพ็คเป็นถุงเป็นซองแบบนี้ให้อยู่ที่ซองละสามสิบบาทนะ ให้ช้อนตวงไปด้วยหนึ่งช้อนตวงพูนๆแบบนี้ผสมต่อน้ำห้าลิตร ฉีดพรมรดทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ นี่ให้วิธีการใช้ไปนะคะ เอาไว้ป้องกันเชื้อราจ้า หน้าหนาวน้ำค้างแรงบางทีอะเชื้อราจากน้ำค้าง น้ำค้างก็ทำให้เกิดเชื้อราได้เช่นเดียวกันนะคะ ฉีดพรมรดป้องกันไว้จ้าสำหรับไม้นอกตู้นะ อันนี้ซองละสามสิบบาทแล้วก็ชุดปากกานะคะ สอบถามกันเข้ามา ชุดปากกาเขียนชื่อบอนนะคะ ก็จะอยู่ที่ชุดละสามสิบบาท ก็จะได้ปากกาไปหนึ่งแท่งนะ กับป้ายชื่อ ป้ายชื่อสิบอันนะคะ เนี่ยชุดเนี้ยสามสิบบาทนะคะ บางท่านก็จะได้เป็นป้ายสีขาว บางท่านก็ได้เป็นป้ายสีเหลืองนะ เป็นชุดแบบนี้นะคะ ซื้อเพิ่มเติมได้ลูกค้านะคะ ก็สามารถแพ็คไปกับใบก้ามปูหรือบอนสีก็ได้ไม่เสียค่าจัดส่งเพิ่ม แต่ถ้าใครอยากได้แค่ตัวยาหรือปากกาก็ได้นะคะ อันนี้สามสิบกันเชื้อราสามสิบ สตาร์เกิลจีสี่สิบก็จะมี เอ้ย สตาร์เกิลจีสี่สิบห้าเนาะ แล้วก็จะมีค่าส่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะ ใครจะสั่งซื้อแต่พวกนี้ก็ได้ไหมคะ ก็แพ็คส่งให้เหมือนกัน จะมีค่าส่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะ ทั้งโอนและปลายทางเฉพาะตัวยานะ เพราะมัน มันไม่หนัก มันไม่หนักนะคะ เราก็แพ็คใส่กล่องเล็กๆส่งไปให้ได้ สั่งซื้อได้เลย ศูนย์ แปด ศูน ห้าหนึ่งเก้า สี่เก้าแปดแปด จ้ะ เบอร์เดียวเบอร์เดิม แอดมินคนเดียว รับจ่ายคนเดียว คุยคนเดียวทุกช่องทางนะคะ ใครมีไลน์ทักไลน์ ใครมีเฟซทักเฟซ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรหาแม่ค้าเด้อ ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหนึ่งเก้า สี่เก้าแปดแปด เดี๋ยวแม่ค้าทำการจดชื่อที่อยู่ของลูกค้าได้ จดชื่อที่อยู่สรุปยอดแจ้งรอบส่ง สวนนิสาพรบอนสีจัดส่งไม้ตามรอบ ทำงานทุกอย่างเป็นระบบระเบียบขั้นตอนนะคะ ส่งแจ้งรอบส่งวันไหน ลูกค้าสามารถรอตามวันที่แม่ค้าแจ้งได้เลย คร่าวๆโดยประมาณแม่ค้าระบุวันเป๊ะให้ไม่ได้ เพราะว่าหลุดออกจากแม่ค้าแล้วก็เป็นหน้าที่ในส่วนของพี่ไปรษณีย์เนาะ บางพื้นที่ของเขาเยอะ บางพื้นที่คนส่งอาจจะไม่พอ ก็จะอาจล่าช้าไปบ้าง แต่ว่าก็ไม่เกินวันที่แม่ค้าคร่าวๆให้โดยประมาณ นะคะ หนึ่ง สอง สาม วันไม่เกินนี้นะคะ เพราะเขาทำงานไวจริงๆนะพี่ไปรษณีย์เว้นแต่ว่าณตอนนั้น ที่ที่สถานที่นั้นๆที่ลูกค้าอยู่อาจจะของเยอะพี่เขาก็จะค่อยๆไล่ส่งตามเส้นทางไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่เกินวันที่แม่ค้าระบุไว้ให้คร่าวๆนะ ก็คือคร่าวๆให้ได้แต่ถามว่ามาถึงวันนี้เลยไหมเป๊ะวันนี้เลยไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไปส่งให้นะจ๊ะ มาดูบอนสีกัน สิบห้า เซตวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ต้นนี้เลย เอ้ยเซตนี้เลยสองร้อยห้าสิบนะลูกค้าส่งฟรีมีปลายทางแถมสตาร์เกิลจีให้ด้วย สุดใจที่สุดแล้วของแถมก็ปาไปห้าสิบแล้วนะคะ สรุปว่าเซตเนี่ยได้แค่เซตละเท่าไหร่ สองร้อย บาทส่งฟรีเท่านั้นเองนะคะอ่ะใครสนใจเซตไหนทักมาเด้อ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มราคานี้ แถมสตาร์เกิลจีไปให้ทุกๆเซตเฉพาะคลิปนี้เซตนี้วันนี้เท่านั้น จัดส่งให้พรุ่งนี้นะจ๊ะวันศุกร์พร้อมกันทุกบ้าน เซตที่หนึ่งให้เป็นศรีกาญจนานะคะ ตัวนี้เป็นเจนหนึ่งแต่ว่าลงหัวแล้วล่ะเริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้ป้ายมาแล้วมีสองต้นในกระถางนะคะหนึ่งต้น อุสามณีจากกระถางสี่นิ้วหนึ่งต้นนะคะ อันนี้บันดาลทรัพย์จากหนึ่งต้น รัตนสินมีสองต้นในกระถางดอทใหม่แดงทั้งคู่เลยอีกหนึ่งต้นนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่ง หนึ่งเซตจะมีไม้กระถางห้าถึงหกนิ้วหนึ่งต้น กระถางสี่นิ้วอีกสามต้นนะคะ ได้หนึ่งเซตไม้ทั้งหมดสี่ต้นสี่ชื่อสี่ชนิดเขียนชื่อกำกับให้ทุกต้น นะคะ ส่งฟรีไม่พอมีของแถมให้ด้วยคุ้มกว่านี้มีตรงไหนไม่ต้องคิดนานเลยลูกค้า นี่หน้าหนาวนี่มันไม่ได้หนาวเวอร์วังนะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวไม้มันจะทิ้งใบนะลูกค้าไม่ต้องกลัวไม้ทิ้งใบเลย ถ้าหน้าหนาวเราก็เอาไม้อะไปวางตามที่ลมมันไม่ค่อยโกรกนะคะ แล้วก็อัดความชื้นให้เขาหน่อยจากที่รดน้ำวันละครั้งตอนหน้าฝนใช่ไหม เราก็รดน้ำเป็นเช้าเย็นหน่อยก็ได้ แล้วก็หาไม้ค้ำบอนช่วยประคองค้ำใบไว้ เพราะว่าบอนสีไม่ชอบลมแค่นั้นเอง หน้าหนาวอะลมบางที่มันโกก เวลาเขาโดนลมทั้งวันอะไม้มันก็ทิ้งใบไงลูกค้านะ มันก็เลยเขาเรียกว่าอะไร มันทิ้งใบหมด มันสั่นกระเพื่อมเงี้ย สังเกตที่ใบไหม มันจะคายน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยบังลมเขาหน่อย หาอะไรมาช่วยบังบังลม นะคะเขาก็จะอยู่กับเราได้ตลอดนะคะทำไมหลายๆสวนไม่มีผลเลยจะหน้าไหนก็ช่างไม้โตตลอดเราอย่าไปตื่นตระหนกลูกค้าบอนสีถ้าเรารู้หลักปัจจัยของมันนิดเดียวง่ายๆความชื้นอย่าให้ขาดแล้วก็บอนสีไม่ชอบลมแค่นั้นเอง นะคะเจริญเติบโตได้ทุกฤดูนะคะเพราะว่าคนสมัยก่อนท่านคิดมาแล้วท่านถึงประดิษฐ์นะคะสิ่งที่จะช่วยทำให้ไม้มันเจริญเติบโตได้ทุกฤดูนะคะก็คือเป็นตู้บอนหรือกระโจมนั่นเองนะคะเราก็ทำ ถ้าจะเลี้ยงนอกตู้ก็คือช่วยกันลมไม่ต้องมีตู้ก็ได้ แต่ช่วยมีอะไรที่กันลมไม่ให้มันโดนลมตลอดทั้งวันแค่นั้นเองแล้วก็หมั่นรดน้ำเช้าเย็นหน่อยเท่านั้นเองลูกค้าไม้เราก็โตปกติอย่าไปตื่นตระหนกโอ้บางที่บอกอุ้ยบอนสีหน้าหนาวแล้วยุบตัว ถ้ายุบตัวก็มันก็ไม่มีแล้วล่ะค่ะ มันก็ไม่มีทุกสวนก็ต้องยุบยุบหมดทั่วประเทศใช่ไหมทำไมหลายๆสวนเขายังมีไม้เจริญเติบโตได้ปกติล่ะอย่าไปตื่นเต้นลูกค้าเลี้ยงได้ตามปกติเลยแล้วมันก็ไม่ได้หนาวเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะคะยังค่อนข้างร้อนอยู่ด้วยซ้ำอ่ะอันนี้เซตที่หนึ่งนะคะสองร้อยห้าสิบบาทต่อมาเซตที่สองนะคะมีเป็นตุ๊กแกก้านดำหนึ่งต้นค่ะศรีกาญจนานะคะป้ายมาแล้วหนึ่งต้นอันนี้พญาขอมดำค่ะแล้วก็เทรปตีอีกหนึ่งต้นนะสี่สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สอง ต่อมาเซตที่สามนะคะให้เป็นหลวงพ่อพูนนะคะหนึ่งต้นอันนี้เป็นมัคควาลังสรรค์จากบอนเก่าหนึ่งต้นพลานทะเลเริ่มกัดสีแล้วหนึ่งต้นแล้วก็รัตนสินค่ะมีสองต้นในกระถางอีกหนึ่งกระถางนะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามจ้ะต่อมาเซตที่สี่นะคะให้เป็นดารานพรัตน์หนึ่งต้นด่างแล้วนะนี่แดดมันส่องติดด่างสวยๆเลยกระถางหกนิ้วหนึ่งต้นอันนี้เป็นเจ้า อ่าไม่ใช่เจ้าปอแก้วอะไรวะธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วหนึ่งต้นนะคะอันนี้เป็นนางสุชาดาตับพุทธประวัติหนึ่งต้นแล้วก็ ชมพูทวีปอีกหนึ่งต้นนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่หลบแดด ต่อมาเซตที่ห้านะคะอันนี้เป็นบอนกาบอะลืมชื่อมันด่างนะคะอยู่คู่กับอะไรอีกต้นหนึ่งนี่แหละอันนี้อีกต้นหนึ่งนะมันป้ายๆมาแบบนี้ให้ไปด้วยนะคะ ไม่ทราบชื่อทั้งกระถางเลยนะคะหนึ่งต้นอันนี้อับสรสวรรค์หนึ่งต้นองค์หญิงทอฝันหนึ่งต้นแล้วก็ปู่โสมเฝ้าทรัพย์อีกหนึ่งต้นจ้ะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้า ต่อมาเซตที่หก เซตที่หกนะคะให้เป็น หลวงพ่อพูนนะคะหนึ่งต้นมัคควานรังสรรค์จะมีสองต้นในกระถางหนึ่งต้นอันนี้มหาชัยนะคะป้ายมาแล้วหนึ่งต้นแล้วอันนี้ก็เป็นหาดป่าตองนะหาดป่าตองอีกหนึ่งต้นนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หก ถัดมาเซตที่เจ็ดนะคะให้เป็นไก่แก้วมาลัยทองหนึ่งต้น นี่จ้ะอันนี้เป็นนินอัยรานะหนึ่งต้นต้นนี้เล็บมังกรจ้ะหนึ่งต้นนะคะแล้วก็เจ้าสาวอีกหนึ่งต้นสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดคุ้มทุกเซตลูกค้าได้สตาร์เกิลจีไปสองก็คุ้มแล้วนะจ๊ะ ต่อมาเซตที่แปดนะคะ ให้เป็นตุ๊กแกก้านดำนะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นบันดาลทรัพย์ค่ะหนึ่งต้น นารีไม่ใช่นารี สีมหาโพธิ์หนึ่งต้น แล้วก็ธิดาสวรรค์นะคะ อีกหนึ่งต้นจ้ะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปด ต่อมาเซตที่เก้าให้เป็นดารารายหนึ่งต้นไม้ตัวนี้สวยมาก อสงไขยจ้าหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ซับราชาหนึ่งต้น แล้วก็อุสามณีอีกหนึ่งต้นสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้า สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางก็ราคานี้แหละ ของแถมก็ได้เป็นสตาร์เกิลจีอีกหนึ่งซองนะคะ คุ้มมากๆ เซตที่สิบให้เป็นรัตนรุ่งเรืองหนึ่งต้นค่ะ อันนี้พระนารายณ์นะหนึ่งต้น อันนี้พลานทะเลหนึ่งต้น แล้วก็อันนี้เป็นนายจันหนวดเขี้ยวอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบ ต่อมาเซตที่สิบเอ็ดนะคะ ให้เป็นไก่แก้วมาลัยทองนะหนึ่งต้นนะคะ อันนี้มัคควานรังสรรค์จะมีสองต้นในกระถาง ต้นนี้เป็นนายทองเหม็น แล้วก็ชมพูทวีป สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อมาเซตที่สิบสองนะคะ อันนี้ให้เป็นสบายแพรนะหนึ่งต้น อุสามณีจ้ะหนึ่งต้น ชมพูทวีปหนึ่งต้น แล้วก็ หนุมานสืบมคานะจ๊ะอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสอง ต่อมาเซตที่สิบสามให้เป็นอันนี้ทองสยาม ทองสยามสกิดด่างมาแบบนี้นะ เอาไปหนึ่งต้น อ่าพญาขอมดำจ้ะหนึ่งต้น อันนี้รัตนสินนะคะ ฝั่งนี้หนึ่งต้น แล้วก็มัคควานรังสรรค์อีกหนึ่งต้นจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสามจ้ะ เซตสิบสี่ใกล้หมดแล้วเด้อ เอาเซตไหน จดลำดับเซตที่ต้องการนะลูกค้าสำรองเซตในใจไว้นะ เผื่อเซตที่เราต้องการไปแล้วอะเราจะได้ไม่ต้องย้อนกลับมาดูคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าใครบังเอิญเพิ่งมาเจอเจอกันเป็นครั้งแรก ฉันเพิ่งเจอเธอวันนี้ตอนนี้นะคะ ไม่ทัน ถ้าไม่ทันกดติดตามช่องเอาไว้ลูกค้านะคะ ส่วนนิสาพรบอนสีกดติดตามไว้ได้เลยมุมขวาล่างตรงนี้นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ มีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาให้ลูกค้าได้เลือกหาสะสมกันอยู่เสมอจ้า แต่อย่าถามนะว่ามีอีกเมื่อไหร่เพราะแม่ค้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮะให้เข้ามาดูกันทุกวันจะไม่บอกล่วงหน้าว่ามีวันไหนนะคะอาเซตสิบสี่อันนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดจ้ะหนึ่งต้น นี่เป็นหนุมานสืบมคานะหนึ่งต้น อันนี้ตับเทวดาประจำเสาเรือนนะคะ พระบางโพยภัยหนึ่งต้น อันนี้เป็นเท้าทองอินติดด่างและเอาไปหนึ่งต้นจ้ะ สามสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสี่ต่อมาเซตสิบห้าเซตสุดท้ายนะคะ ให้เป็นทองสยามนะหนึ่งต้นติดด่างและสีมหาโพธิ์หนึ่งต้น หงดรุณหนึ่งต้น แล้วก็เป็น คุณรัตนาวุฒิอีกหนึ่งต้นจ้า สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบห้า เรียบร้อย ครบจบแล้วทั้ง สิบห้า เซตนะคะ ถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เด้อ สั่งซื้อตัวยาก็ได้ ใบกัมปูก็ได้ ได้หมดนะคะ จัดส่งให้ทุกอย่างทุกสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เพียงแค่ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ค่ะ เช่นเคย มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ